ครับเฮาพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แบบเค่งๆสตูดิโอทุกท่านครับมื้อนี้เนื่องจากสภาพอากาศบ่เอื้ออำนวย บอดพาพี่น้องเบิ่งพู้นเนาะ ฝนตกครับฝนตกแฮงเลยมาพร้อมกันกับไอ้ ฟ้าครับฟ้าแฮงๆเอ้าเดี๋ยวมื้อนี้สิเป็นอิหยังก็บอด งัวน้อย
ก็ต้ม
งัวน้อยเกียกตมแต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดเป็นสุกครับเอาเฮ็ดเป็นตอนโคโลคิเละเดี๋ยวเฮาลวกก่อนลวกก่อนจักหน่อย บอดโฟกัสให้พี่น้องดูหน่อย ภาพบ่ใสบ่งามต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับมื้อนี้นี่จะลวกจักหน่อยมาครับลวกจักหน่อยบาดเนี่ยอุ้ย แบบนี้เลย เพราะว่าช่วงนี้ไอ้ เพิ่น บ่แนะนำให้กินดิบปานใดครับแต่ว่างัวน้อยเกียกตมนี่มันต้องดิบจักหน่อยนะมันค่อยแซ่บ แต่มื้อนี้เฮาเอาเป็นเวอร์ชันสุกครับ มาครับหลังจาก ค้างน้ำหม้อเดือดแล้วเดี๋ยวเฮาจะเอาเพียลงไปครับบัดเอาวัดมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกันนะ นี่เพียลงไปแบบนี้เลย นี่ไผมักเข้มข้น งัวน้อยเกียกตมในฉบับแบบเค่งๆ แบบนี้เลยครับอ่ะเดี๋ยวใส่พริกลงไปเลยครับ พริกลงไป ข้าวคั่วครับลงในหม้อเลย น้ำปลา ชึบชึบชึบ ผงหยังก่อนเนี่ยวัด
ชูรส
ชูรสครับใส่ไป ฝนตกครับฟ้านี่ หนักเลย คนจักหน่อยบอดพาพี่น้องเบิ่งไกลๆเบิ่งกันนะ นี่แบบนี้เลย มาครับบาด ฝนตกมันจืนครับนี่ละ งัวน้อยเกียกตม อุ้ย เด้ เห็นเลย ผักโรย นี่ครับ สูตรใดบ่ฮู้แต่ว่าแบบเค่งๆ เป็นจังซี่ครับอู้ สุดยอดครับสุดยอด มาครับบาด นี่ล่ะ ในฉบับของแบบเค่งๆครับเดี๋ยวมื้ออื่นแก้มือใหม่อยู่
เก็บไหม
มื้อนี้ฝนมานี่เบิ่งตับเป็นลูกเต๋าเลยพี่น้อง เหลือไว้อยู่ครับเหลือไว้แก้มืออยู่มื้ออื่น เอาบดใส่เบิ่งก่อนนะ อุ้ย ครับ เอา ซดคำใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่งกันนะ อยู่แบบลูกทุ่ง กินแบบลูกทุ่งครับเฮา พี่น้อง มา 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 มาครับ เพีย อู้ เอียบๆ เลยเฮา มา ครับ ข้าวเย็นมื้อนี้ เอา มาพี่น้องมา สดใจ สดใจ ทำยังไง ให้อิ่ม ตอนตับมันลูกเต๋าเลย จ้ำข้าวใส่พร้อมบ่บัด อู้ โอ้ เสียงฟ้าแม่พี่น้อง
สุดยอดครับ
นั่นล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ถ้าผิดพลาดอิหยังออกไป ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องครับ เนื่องจากสภาพอากาศบ่เอื้ออำนวย แสงอาจจะบ่พอ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดด้วยใจครับ อยู่กินแบบลูกทุ่งอีหลี เอ้า สำหรับมื้ออื่น พี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเค็งๆ ลองคอมเมนต์เข้ามาครับ สำหรับมื้อนี้ มา งัวน้อยเกียกตมในฉบับของแบบเค็งๆ ครับ